จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูหนุ่มรับเหมาคนหนึ่งค่ะ เขาได้หันมาทำฟาร์มหนูพุกใหญ่ เรียกว่าฟาร์มหนูพุกใหญ่พรหมพิราม ตอนนี้เนี่ยมีการแปรรูปในหลากหลายเมนู และเตรียมขายในส่วนของต่างประเทศแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่วิสาหกิจชุมชนหนูพุกใหญ่พรหมพิรามค่ะ โดยทางด้านของนายมนตรีชูกำลังนะคะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจค่ะ ก็ได้บอกว่าก่อนที่จะมาทำฟาร์มหนูแบบนี้ เดิมทีเนี่ยตัวเองเป็นผู้รับเหมาตกแต่งคอนโดอยู่ที่กรุงเทพจนกระทั่งเจอกับวิกฤตโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถอยู่ได้ค่ะ จึงได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่อำเภอพรหมพิราม และได้ทดลองเลี้ยงหนูนา เน้นเป็นการทำฟาร์มให้ได้มาตรฐาน เลี้ยงไปเลี้ยงมาค่ะ คุณผู้ชมผ่านไป 5 เดือนด้วยกัน มีการเริ่มแปรรูปเป็นหนูอบโอ่งขาย และตอนแรกๆเขาขายในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกก่อน ขายดิบขายดี เริ่มหันมาขายออนไลน์ ขายส่งทั่วทั้งประเทศ ก็ได้รับผลตอบแทนดีด้วยเช่นเดียวกันหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการยื่นเรื่องไปยังอย.แล้วก็สาธารณสุขของจังหวัดพิษณุโลก คาดว่าต้นปีหน้าเนี่ยอย.จะผ่าน มีเป้าหมายเลยในเรื่องของการเจาะตลาดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น หลายคนบอกว่าแหมทำฟาร์มแบบนี้จะปลอดภัยได้มาตรฐานจริงหรือ ทางด้านของคุณมนตรีก็บอกว่าที่ฟาร์มของตัวเองเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจพิษสุนัขบ้า ตรวจพยาธิตรวจโรคฉี่หนูในทุกๆ 3 เดือน ตอนนี้เนี่ยเขาเลี้ยงมาแล้ว 2 ปีด้วยกัน ปรากฏว่ากระแสการขายหนูนั้นดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมสามารถที่จะเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ เริ่มจากการรวมกลุ่ม 7 ครอบครัวผู้เลี้ยงหนูพุกใหญ่ รวมกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนหนูพุกใหญ่พรหมพิราม ปัจจุบันนะคะมีสมาชิก 20 รายในพื้นที่ 5 จังหวัด ประกอบไปด้วยจังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์และพิจิตร โดยสมาชิกทั้ง 20 รายนะคะ จะเลี้ยงแล้วส่งผลผลิตให้กับตน ซึ่งมีการรับประกันราคารับซื้อไว้กิโลกรัมละ 100ถึง130ถึง150 บาท พร้อมกับทำตลาด หากมีองค์ความรู้ใหม่ๆ ก็จะมีการนำไปสอนให้กับลูกฟาร์ม เพื่อให้มีการผลิตเป็นมาตรฐานเดียวกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เขาบอกว่าในแต่ละเดือนนั้นก็จะมีหนูเนี่ยออกมาราวๆ 600 ถึง 1,000 กิโลกรัมด้วยกัน ปัจจุบันค่ะลูกฟาร์มที่เป็นสมาชิกเนี่ยกว่า 50% ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่เกษียณราชการ เกษียณอายุเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำฟาร์มแบบนี้เป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับราคาขายหนูสดสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจฟังทางนี้ เขาขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละ 250 บาท ถ้าหากว่าไป อบโอ่งแบบนี้นะคะชั่งน้ำหนักก่อนอบราคา 250-300 บาท นอกจากหนูอบโอ่งแล้ว มีการแปรรูปเป็นหนูอบแห้ง 100% อันนี้เขาบอกว่านิยมมากในกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็มีการทำเป็นแผ่นอบกรอบบรรจุใส่กล่อง น้ำหนักราวๆ70 กรัมด้วยกัน อันนี้ขายกล่องละ 100 บาท ใครสนใจอยากจะลองชิมน้องหนูแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ทางเพจของดีคอตต้าหนูพุกใหญ่พรหมพิรามค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งทางรอด
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งอาชีพที่นำมาฝากกันนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง รวมทั้งจังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ